น้องเมย์
น้องเมย์ค่ะ
นะครับ <coughs> ตอบน้องเมย์ ย้อนกลับไปตอนที่เราจัด MAI Forum ครั้งแรกก็คือที่น้องเมย์พูดนะว่าเมื่อ 2014 ก็คือ 10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเป็นการจัดงานตั้งใจจัดครั้งเดียวนะครับ เพื่อที่จะฉลองครบรอบ 15 ปีของ MAI ผมย้อนอดีตให้ฟังตอนนั้นเนี่ย MAI มี บริษัทจดทะเบียนณสิ้นปี 2014 นะคือ 111 บริษัทเลขสวยนะจำง่ายนะ แล้วก็มีบริษัทที่เคยอยู่ MAI แล้วก็ย้ายไป อยู่ในเซ็ตเนี่ย 18 บริษัทนั้นจะเห็นว่า 15 ปีของการทำ MAI มาเนี่ย มีบริษัทจดทะเบียน 111 บริษัทนะเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ย ไม่ถึง 10 บริษัทนะที่เข้าจดทะเบียนในตลาด MAI แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย 10 ปีผ่านมาเนี่ยวันนี้นะครับในตลาดทรัพย์ MAI เนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนอยู่ 220 บริษัท นะจาก 111 มาเป็น 220 ก็คือขึ้น 2 เท่า ในช่วง 15 ปีกับ 10 ปี จะเห็นว่าอัตราการโตก้าวกระโดด นอกจากนี้ยังมีอีก 56 บริษัทนะครับที่เคยอยู่ใน MAI แล้วย้ายไปเซ็ตเราจะเห็น speed ในการโตแบบนี้นะ แต่ถามว่าเอ๊ะแล้ว ตอนจุดเริ่มต้นนะทำไมถึงเริ่มต้นมี MAI Forum เนี่ย เราก็มาดูว่า สิ่งที่เราจะเติมเต็มให้กับการ พัฒนาตลาดทุนหรือตลาด MAI เนี่ยคืออะไร บทบาทหน้าที่ของตลาดทรัพย์ก็คือการหาบริษัทจดทะเบียนที่ดีเข้ามา และทำให้เขาเติบโตนะอันนั้นมุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งก็คือการที่เรา นำข้อมูลของบริษัทเหล่านี้ไปให้กับผู้ลงทุนนะเพื่อเขาจะได้มีโอกาสในการลงทุนเราเหมือนตลาดนะครับเราเป็นการ match ระหว่าง บริษัทที่ดีกับผู้ลงทุนเพราะฉะนั้นงาน IR หรืองาน Investor Relation เนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากนะ นี่ทำไงที่จะทำให้ IR หรือพัฒนา IR ของตลาดทรัพย์ MAI ได้ เราก็คิดว่า MAI Forum เนี่ยจะเป็นวันที่ตอบโจทย์เรื่อง IR ที่ดี เพราะว่าเสน่ห์ของ MAI ก็คือ ผู้บริหารเนี่ยอย่างพี่มั่มเนี่ยท่านนายกสมาคมเนี่ยนะครับหรือพี่ห่างเนี่ยนะหรือพี่ๆทุกๆคนเนี่ยก็คือเสน่ห์ MAI ก็คือการเข้าถึงได้ ง่ายนะเราก็ คุยกับพี่สงตอนนั้นนะพี่สง ทรงพลเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยหัวเรือใหญ่ในการจัดงาน ก็คิดว่าถ้านี่คือเสน่ห์ของ MAI คือแล้วก็เปิดบูธเลยนะครับเอาบูธของ MAI มาแล้วให้ ผู้ลงทุนเนี่ยได้เข้ามาคุยกับผู้บริหารก็คืองานวันเดียวเนี่ยเป็นงานที่ คนที่เดินเข้ามาในงานเนี่ยจะได้คุยกับผู้บริหาร CEO CFO IR ตัวเป็นๆและได้รู้จักกับบริษัทนะเพราะฉะนั้นวันเดียวเนี่ยสามารถรู้จักได้เกือบ100บริษัทนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะแล้วเราก็เสริมด้วยเวทีสัมมนานะครับอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของ
บทบาทเป็นสองส่วนแล้วกัน บทบาทในการจัดงานอันหนึ่งนะครับ กับบทบาทในหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์นะเอาไปเรื่องของการจัดงานก่อนก็ได้ ตอนที่เราจัดตอนนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครทำเป็นเลยนะครับ มีแต่พี่ทรงเนี่ยที่มาคอยปั่นหัวเรานะเฮ้ยจัดดีๆนะพี่นะแล้วก็เรียกว่า ทำงานกันเอาทีมทั้งหมดเข้ามามารุมมาตุ้มทำงานกันนะแล้วก็เริ่มทำแบบว่าทีมของผมทั้งทีม ทีมของพี่สงทุกคนมารุมมาตุ้มจัดจน ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ สมาคมมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ มีกรรมการที่เสียสละเข้ามาทำงานกันนะครับ มีสปอนเซอร์ที่น่ารักแบบ CMDF จากพี่นกเนี่ยเข้ามาก็จะเห็นว่าเรามีโครงสร้างที่พร้อมแล้วนะเราก็ ถอยออกมานะครับเป็นบทบาทของที่ปรึกษาและร่วมทำงาน โดยที่สมาคมเนี่ยก็จะเป็นคนที่จัดงานเป็นหลักนะอันนี้บทบาทในการจัดงานนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีสมาคมเป็นตัวหลัก เราเป็นส่วนเสริม
ค่ะ
คอยให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็มีสปอนเซอร์ที่น่ารักแบบ CMDF นั่นคือบทบาทในการจัดงาน แต่ถามว่าบทบาทของตลาดทรัพย์ MAI นะครับ
ค่ะ
บทบาทของเราก็คือการเป็นตลาดอย่างที่ผมเรียนนะก็คือหาบริษัทจดทะเบียนที่ดีๆ เข้ามาที่มีโอกาสเติบโต แล้วก็พัฒนาเขาให้เติบโตขึ้น รวมทั้งเรื่องของการมี ESG นะครับ ความยั่งยืนนั่นคือบทบาทส่วนที่ 1 บทบาทส่วนที่ 2 ก็คือการทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยได้โอกาสในการลงทุนในหลักทรัพย์ที่ดี ไม่ว่าช่วงภาวะตลาดจะดีหรือไม่ดี เราก็คิดว่าทุกๆ ช่วงตลาดเนี่ยมีโอกาสในการลงทุน แต่ทำยังไงที่จะให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเห็นโอกาสและเข้าถึงโอกาสตรงนั้นได้นะฮะอันนั้นคือเป็นอีกบทบาทหนึ่ง อีกบทบาทหนึ่งที่บอกว่าตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ย ถ้าไปดูตัว vision ของเราเนี่ย vision ตลาดหลักทรัพย์ก็คือ to make the capital market work for everyone
ค่ะ
การทำให้ตลาดทุนไทยเนี่ย เป็นประโยชน์หรือตอบโจทย์กับคนไทยทุกๆคนนะนั่นคือบทบาทที่เราทำ และถ้าดูบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์จะเห็นว่าในเซ็ตเนี่ยมีอยู่ประมาณ 600 กว่าบริษัท 700 แล้วกัน
ค่ะ
MAI มีอีก 200 ก็คือ 900 บริษัท ตรงนั้นคนก็จะบอกว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นที่สำหรับคนรวยเท่านั้น ก็คือบริษัทใหญ่ๆ ผู้ลงทุนอีกหลักล้านไม่ได้ครอบคลุม 70 กว่าล้าน เราก็พยายามขยายบทบาท ต้องบอกว่าเรามีบทบาททั้งทางตรงที่พูดนี่คือทางตรง
ค่ะ
ทางอ้อมก็คือกองทุนทั้งหลายนะฮะกองทุนประกันสังคม หรือกองทุนต่างๆเนี่ยก็มาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ มีการจ้างงานกันเยอะแยะแต่ว่าเราก็ขยายบทบาทของเราในมุมที่บอกว่าบริษัทจดทะเบียนที่เข้ามาตลาดนะครับ แล้วก็มีมุมที่ว่าผู้ประกอบการที่สนใจอยากเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ หรือผู้ประกอบการที่เป็น SME 3.1 ล้านรายเนี่ย ตลาดทรัพย์ก็ได้สร้าง Live Exchange นะครับเป็นตลาดที่
ค่ะ
3 นอกจาก SET MAI เรามี
อืม
Live Exchange
ค่ะ
สำหรับบริษัทที่อยากเข้า MAI เข้า SET แต่ยังไม่พร้อมนะก็มาเข้าจดทะเบียนใน Live Exchange ได้ แล้วเราก็ทำ Live Platform เป็นแพลตฟอร์มที่มี ความรู้มีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็มีตัวช่วยผู้กำกับ อันนี้ก็เป็นการขยายบทบาทของเราใน
ค่ะ
ส่วนของตลาดทรัพย์และตลาดทรัพย์ MAI นะตอนนี้ผมก็ดูแลทั้งตลาดทรัพย์ MAI แล้วก็ Live Exchange
ค่ะ
ตอบยาวไปนิดนึงนะแต่เพื่อความเข้าใจของเราทุกคน
ครอบคลุมค่ะต้องบอกว่าครอบคลุมมากๆเพราะว่าจากที่ได้ฟังก็คือเราจะได้เห็นถึงตั้งแต่การเริ่มต้น
งานค่ะและสนับสนุนงาน MAI Forum 2024 ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยเรียนเชิญคณะด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ ด้านบนเวทีเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะด้านบนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ไม่เชื่อนะคะสำหรับทุกท่านที่ได้ฟังการแถลงข่าวในวันนี้กันไปแล้วต่างตั้งตารอคอยค่ะสำหรับการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่นะคะในครั้ง